Thai Channel Channel ที่จะพาคุณท่องไปสู่โลกของสถิติ ให้คุณเข้าใจสถิติได้ สวัสดีครับ For You Statistic นะครับ กับช่อง SmartResearchThai Channel นะครับ วันนี้เรามากันใน EP ที่ 13 นะครับ กับเรื่อง Bootstrapping and Confident Interval นะครับ ยังอยู่ในรูปแบบของ Podcast เหมือนเดิมนะครับ ฟังกันเพลินๆได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ดูผ่านช่องทางที่เป็น YouTube หรือเป็น Facebook นะครับ สมมุติเราดูจากตัวหน้าปกเนาะก็จะเห็นเป็นข้อมูลที่ใส่รายละเอียดไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้ได้มีอธิบายไว้นิดหน่อยในตัว Facebook บ้างแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันเพลินๆละกัน มาเริ่มกันเลยดีกว่า ในตัวรูปนี้เรานำเสนออะไรบ้างนะครับ ก็คือเรานำเสนอตัว Bootstrap กับตัว CI หรือว่า Confidence Interval นะครับ คือกำลังจะเล่าว่าไอ้เจ้า Bootstrapping เนี่ยกับตัว CI เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เริ่มแบบนี้ก่อนละกันนะคำว่า Bootstrap นะครับ ถ้าเราว่ากันง่ายๆนะครับ มันก็คือการที่เราทำการรันซ้ำรันข้อมูลซ้ำเนี่ยหลายๆรอบ สมมุตินะเราเก็บข้อมูลมาสัก100คนนะครับ <coughs> แล้วเราทำการทดสอบดูซิว่าถ้าเราเก็บมา500คน เก็บมา 1,000 คน ผลนั้นจะยังเป็นเช่นไร ดังนั้นในความหมายตรงนี้เนี่ย การทำ Bootstrap เนี่ยมันทำให้เราได้เห็นว่า ตัวเลขหรือว่าค่าผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันนิ่งไหมใช้คำว่านิ่งนะ มันนิ่งไหม และไอ้ที่ว่านิ่งเนี่ยมันนิ่งยังไง ซึ่งการนิ่งเนี่ยมันจะก็ไปเกี่ยวข้องกับตัว CI หรือ Confidence Interval ถ้าแปลเป็นไทยก็คือช่วงความเชื่อมั่นนะครับ แล้วไอ้เจ้าช่วงความเชื่อมั่นหรือ Confidence Interval เนี่ยมันคืออะไรยังไงบ้างนะครับ สมมตินะเราทำการพยากรณ์อะไรมาสักอย่างหนึ่งนะ แล้วได้ค่าอิทธิพลอยู่ที่จุด234สมมติเอาเป็นเลขนี้นะจุด234ทีนี้ในค่า confidence interval เนี่ยมันเกิดจากการที่เราทำการรันซ้ำด้วย bootstrap ที่ว่าเมื่อกี้เนาะสมมติรันซ้ำอีก500รอบ ไอ้ใน500รอบเนี่ยมันอาจจะได้ค่าต่ำสุดที่จุด200คือค่าอิทธิพลที่ว่าเมื่อกี้นะจากจุด234เนี่ยสมมตินะมันได้ค่าต่ำสุดอยู่ที่จุด200และมันได้ค่าสูงสุดอยู่ที่จุด250เห็นภาพบอกไหมเมื่อกี้บอกว่าเรารันผลมา1ผลปกติ ยังไม่ได้ทำ bootstrap ยังไม่ได้ดู CI ใดๆทั้งสิ้น ค่าอิทธิพลที่ได้มาคือจุด234 แต่เมื่อเราลองทำ bootstrap ปุ๊บ ในความหมายว่าสมมุติถ้าเรารัน 500 รอบ รันซ้ำนะ เก็บข้อมูลมาเพิ่มแล้วก็รันซ้ำ 500 รอบ 1,000 รอบ 5,000 รอบ อะไรก็แล้วแต่ ได้ค่าอิทธิพลเนี่ยต่ำสุดคือจุด200 และได้ค่าอิทธิพลเนี่ยสูงสุดคือจุด250 นะครับ ตรงนี้หมายความว่าช่วงความเชื่อมั่นเนี่ยจะอยู่ที่จุด200 ถึงจุด250 เราเรียกช่วงต่ำสุดว่า lower limit แล้วก็ช่วงสูงสุดเรียกว่า upper limit ประมาณนี้ ดังนั้นในตัวผลที่เราจะใช้กันเนี่ย เราจะเรียกว่า LL กับตัว UL ก็คือ lower limit กับ upper limit นะครับ แล้วยังไงต่อ พอเราได้ lower limit กับ upper limit มาแล้ว เราจะแปลความแบบนี้ เขาใช้คำว่าคร่อมศูนย์ คร่อมศูนย์ก็คือถ้าตัวเลข lower ไปจนถึงตัวเลข upper มันมีศูนย์อยู่ตรงกลาง แบบนี้จะถือว่าไม่มีนัยสำคัญ จากตัวอย่างเมื่อกี้ lower คือจุด200 และ upper คือจุด250 แสดงว่าตัวเลขนี้มันไม่ได้ผ่านศูนย์ถูกไหม ต้องเข้าใจใหม่เข้าใจก่อนนะว่าจุด2มันไม่ใช่จุดศูนย์เนาะคือ 0.2 ไม่ใช่ 0.0 นะครับ ก็คือความหมายของคร่อมศูนย์ก็คือมันจะมาจากลบไปหาบวก อ่ะ ยกตัวอย่างใหม่ สมมุติว่าค่า lower นะ อยู่ที่จุด100 และค่า upper อยู่ที่จุด เอาใหม่ขออภัยเมื่อกี้เอาใหม่นะ ค่า lower อยู่ที่ลบจุด100 และค่า upper อยู่ที่บวกจุด100 ให้ในภาพตามนะ สมมติเราตีเส้นใช่ไหมครับ แล้วก็เลขศูนย์อยู่ตรงกลางเนาะตามเส้นตรงนี้ จุด lower มันอยู่ที่ลบ1ลบ1แปลว่ามันน้อยกว่าศูนย์แล้วมันก็ตีลากยาวไปถึง upper upper นี่คือบวก1บวก1มันมากกว่า0ดังนั้นเส้นทางที่มันเดินทางจาก lower ไปถึง upper นั้น มันผ่านศูนย์ก็เรียกว่าคร่อมศูนย์แบบนี้เราจะถือว่ามันไม่มีนัยสำคัญแต่จากตัวอย่างเมื่อกี้บอกว่า lower คือจุด200 ก็คือบวกใช่ไหมบวกจุด200 และ upper คือบวกจุด250 แบบนี้มันอยู่ในฝั่งบวกทั้งคู่ เดินทางจากจุด200 ไปถึงจุด250 มันเดินทางในฝั่งบวกทั้งคู่ ก็ถือว่า significant ในขณะเดียวกันถ้าค่าอิทธิพลเป็นไปในทางลบนะครับ เช่นเดินทางจากลบจุด200 มาถึงลบจุด100 ก็ยังอยู่ในฝั่งลบอยู่ ยังไม่ได้คล่อมศูนย์ ไม่ได้เดินทางผ่านศูนย์ที่เป็น 0.0000 แบบนี้ ก็จะถือว่ายังคงมีนัยสำคัญอยู่นะครับ โอเค วันนี้เรามาพอดแคสต์กันสั้นๆนะครับ ในเรื่อง Bootstrap and Confidence Interval นะครับสำหรับครั้งหน้าเรื่องหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องใน YouTube ไปด้วยนะครับ ส่วนใครที่ฟังทาง Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์โพสต์นี้แล้วก็กดไลค์เพจด้วยนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลความรู้ต่างๆ มาแชร์มานำเสนออยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ